วันที่ 18 ตุลาคม 2568 ครับ ทองคำย่อลงมาลบ 78 ดอลลาร์ อยู่ที่ 4,249 เป็นบาททองคำรูปพรรณอยู่ที่ 66,800 คือลบลงมา 1,200 บาท แต่เมื่อวานวันที่ 17 เนี่ย ขึ้นไปถึง 4,374 ดอลลาร์นะครับ เป็นบาทคือ 68,150 ตรงนี้เป็น all time high จุดสูงสุดตลอดกาลนะครับของทองคำ จุดที่ย่อลงมาถึงลบ 78 ดอลลาร์ตรงนี้ 4,249 นี้จึงเป็นจุดเข้าเนี่ย เป็นบาทก็คือ 66,800 อันนี้ก็คือทำปกไว้ก็ คือราคามันขยับขึ้นไปเรื่อยๆ จนเพิ่งย่อวันนี้ เนี่ยครับของเมื่อวานนี้คือ ราคาก็บวกขึ้นมาตลอดเลย บวกขึ้นมาจนมาถึง 66,000 มีการให้เป้าไว้ที่ 92,000 นะครับ ที่เป็นบาท แล้วก็เป็นดอลลาร์นี่ก็คาดว่าจะไปถึง 5,000 ดอลลาร์ต่อออน คุณสันทนาครับเขาออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของไทยอ่ะของกลุ่มนักธุรกิจไทยที่มีความเกี่ยวข้องกับ บ่อนการพนันแล้วก็สแกมเมอร์ต่างๆของฝั่งเขมรน่ะ ตรงนี้มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าคือ มันไม่มีความจริงจังอ่ะในเรื่องของการ จัดการเรื่องชายแดนนะครับ เพราะว่า ของฝั่งไทยเนี่ยมีผลประโยชน์ กับของฝั่งเขมรมันก็เลย ไม่จบสักทีครับ มันก็ยังไม่คือหมายความว่าไม่มีมาตรการที่จะจัดการให้มันชัดเจนอ่ะ แล้วก็มีประเด็นของสวอังคณากับ คุณสุนัยอะไรนี้ที่เขาน่าจะเป็น NGO เก่านะครับ พวกนี้ เนี่ยอันนี้พาดหัวว่า 4 คนที่เขมรหลงรัก ก็คือไม่คิดให้ดีก่อนจะพูดอ่ะเพราะว่ามันเป็นประเด็นอ่อนไหวเพราะว่าตอนที่ทางฝั่งเขมรเขายิงจรวดมาใส่ปั๊มน้ำมันอ่ะเขาก็พูดว่าคือไม่เห็นออกมาพูดอะไรเลย
No matter what story we face, no matter how heavy it is, we won't give up. We'll keep fighting with a strong heart and bright hope. We'll get through this with the courage we have. Keep fighting, don't stop, don't give up to obstacles. We'll win over ourselves and walk forward with confidence. Fight on, never stop, we'll rise above the obstacles, we'll win.